ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับมาสู่มุมพักใจ ณ เรือนสติแห่งนี้อีกครั้งนะคะ วันนี้บรรยากาศในร้านดูสงบเงียบ มีเพียงเสียงน้ำเดือดเบาๆ ในกาต้มน้ำ และกลิ่นหอมของเมล็ดกาแฟคั่วกลางที่ลอยอวลไปทั่ว ดิฉัน ป้าวารี เจ้าของร้าน ยังคงทำหน้าที่คนชงกาแฟ และคนชงความคิดให้กับคุณเช่นเคยค่ะ วันนี้ที่โต๊ะริมระเบียงมีลูกค้าประจำท่านหนึ่งนั่งอยู่ คุณวิมล หญิงวัย 70 ปี ผู้แต่งตัวประณีตสวยงาม แต่สิ่งที่สะดุดตาป้าที่สุด ไม่ใช่เสื้อผ้าไหมสีหวานของแกหรอกค่ะ แต่เป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่ที่แกกำไว้แน่นในมือ ตลอดระยะเวลาที่นั่งอยู่ สายตาของแกแทบไม่ได้มองแม่น้ำลำคลองข้างหน้าเลย แต่จดจ่ออยู่กับหน้าจอที่สว่างวาบ ทุกครั้งที่มีเสียงแจ้งเตือนดัง ติ้ง หัวใจของแกจะกระตุกวูบ รีบยกขึ้นมาดูด้วยความหวัง เหมือนคนกระหายน้ำที่รอคอยหยาดฝน คุณวิมลเงยหน้าขึ้นมาสบตาป้า แล้วยิ้มแห้งๆ ป้าวารี วันนี้ทำไมเงียบจัง ไม่มีใครส่งอะไรมาหาป้าเลย คำบ่นพึมพำนี้ซ่อนความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ไว้ข้างในนะคะ สำหรับผู้สูงวัยหลายท่าน โทรศัพท์มือถือไม่ใช่แค่อุปกรณ์สื่อสาร แต่มันคือสายสะดือเส้นสุดท้ายที่เชื่อมโยงแกไว้กับลูกหลานและสังคม ในวันที่ร่างกายออกไปไหนไม่สะดวก หน้าจอเล็กๆ นี้คือหน้าต่างบานเดียวที่เปิดออกสู่โลกกว้าง แต่คำถามคือ เรากำลังเปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆ หรือเรากำลังเปิดรับฝุ่นควันเข้ามาถมทับใจตัวเองกันแน่ ลองจิบชาอุ่นๆ แล้วค่อยๆ ฟังต่อนะคะ คุณวิมลโชว์หน้าจอให้ป้าดู มันเต็มไปด้วยรูปดอกไม้หลากสีสัน ดอกกุหลาบสีแดง ดอกทานตะวันสีเหลือง พร้อมข้อความตัวใหญ่ๆ ว่า สวัสดีวันจันทร์ สุขสันต์วันอังคาร แกเล่าด้วยความภูมิใจว่า แกตื่นตั้งแต่ตี 4 ทุกวัน เพื่อมานั่งเลือกรูปดอกไม้ที่สวยที่สุด แล้วกดส่งต่อให้ลูกหลาน ให้เพื่อนฝูงในกลุ่ม ทีละคน ทีละคน รวมๆ แล้วเกือบ 100 คน ป้าแค่อยากให้เขารู้ว่า ป้ายังคิดถึง ป้ายังอยู่ตรงนี้ เสียงของคุณวิมลสั่นเครือนิดๆ ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมนี้คือการส่งสัญญาณการมีตัวตน ผู้สูงวัยกลัวการถูกลืมค่ะ รูปดอกไม้หนึ่งรูป แทนคำว่า แม่รักลูกนะ ยายยังไม่ตายนะ แต่ในมุมของคนรับ โดยเฉพาะลูกหลานวัยทำงาน รูปภาพเหล่านี้ที่ถูกส่งมาทุกวัน วันละหลายรูป บางครั้งมันกลายเป็นเพียงขยะข้อมูล ที่เขาทำได้แค่กดเปิดผ่านๆ หรือบางทีก็ไม่ได้กดดูเลยด้วยซ้ำ ความปรารถนาดีของเรากลายเป็นความรำคาญใจของเขาโดยไม่รู้ตัว นี่คือโศกนาฏกรรมเงียบๆ ของความรักที่ไม่พอดี เขาไม่อ่านเลยป้าวารี หรือบางทีอ่านก็ไม่ตอบ คุณวิมลระบายความในใจออกมา น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ป้าส่งไปว่าให้รักษาสุขภาพ เขาก็ส่งสติกเกอร์ตัวเดียวกลับมา ความน้อยใจนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนวัยเกษียณมากนะคะ เราใช้เวลาคัดรูปเป็นชั่วโมง ด้วยหัวใจที่เปี่ยมรัก แต่ผลตอบรับคือความเงียบ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไร้ค่า เราเป็นส่วนเกิน ในทางธรรม นี่คือทุกข์ที่เกิดจากความคาดหวัง เราส่งไปเพราะเราอยากได้ความรักตอบ เราไม่ได้ส่งเพื่อการให้อย่างแท้จริง เมื่อใจเราผูกติดอยู่กับปฏิกิริยาตอบรับของคนอื่น ความสุขของเราก็แขวนอยู่บนเส้นด้าย ป้าอยากชวนคุณวิมลและทุกท่านลองวางโทรศัพท์ลงสักครู่นะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ มองดูดอกไม้จริงๆ ที่แจกันบนโต๊ะ ดอกไม้นี้สวยงามได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครมากดถูกใจ ชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะ มีคุณค่าในตัวมันเอง โดยไม่ต้องรอเสียงเตือนจากแอปพลิเคชัน ระหว่างที่เรากำลังคุยกัน เสียงแจ้งเตือนของคุณวิมลก็ดังรัวๆ ติ้ง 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 แกตื่นเต้นใหญ่ เพื่อนในกลุ่มส่งข่าวมา เขาบอกว่ามะนาวโซดา รักษาโรคร้ายได้หายขาด แล้วก็นี่นี่ เขาบอกว่าห้ามกินข้าวเย็น เพราะจะทำให้เลือดเป็นพิษ คุณวิมลอ่านข้อความเหล่านั้นด้วยดวงตาเบิกกว้าง เชื่อสนิทใจ เพราะคนที่ส่งมาคือเพื่อนสนิทสมัยเรียน เดี๋ยวป้าต้องรีบส่งต่อให้ลูกๆ ลูกป้าทำงานหนัก เดี๋ยวจะเป็นโรค มือของแกเตรียมจะกดปุ่มส่งต่อไปยังกลุ่มครอบครัวทันที นี่คืออันตรายที่น่ากลัวที่สุดในโลกออนไลน์สำหรับผู้สูงวัยค่ะ นั่นคือ ข่าวลวงหรือข้อมูลเท็จ คนวัยคุณวิมลเติบโตมาในยุคที่สื่อต่างๆ หนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ มีความน่าเชื่อถือสูง แกจึงนำความเชื่อใจนั้นมาใช้กับโลกออนไลน์ด้วย แกคิดว่าถ้ามันเขียนอยู่บนหน้าจอ และเพื่อนส่งมา มันต้องเป็นเรื่องจริง แต่ในโลกใบนี้ ใครจะเขียนอะไรก็ได้ ความหวังดีของคุณวิมลที่กำลังจะส่งต่อข้อมูลผิดๆ ไป อาจกำลังจะกลายเป็นการวางยาพิษให้กับคนที่แกรักโดยไม่เจตนา ป้ารีบวางมือลงบนมือของคุณวิมลเบาๆ เพื่อห้ามจังหวะการกดส่ง คุณวิมลคะ ใจเย็นๆ ก่อนนะคะ พระพุทธเจ้าท่านเคยสอนหลักธรรมข้อหนึ่งไว้ ชื่อว่า กาลามสูตร ท่านสอนว่า อย่าเพิ่งเชื่อ เพียงเพราะมีคนพูดต่อๆ กันมา อย่าเพิ่งเชื่อ เพียงเพราะมันอยู่ในตำรา หรืออยู่ในหน้าจอ และอย่าเพิ่งเชื่อ เพียงเพราะผู้พูดเป็นครูหรือเป็นเพื่อนของเรา การส่งต่อข่าวลวงในทางธรรม ถือว่าผิดศีลข้อ 4 ได้เหมือนกันนะคะ แม้เราจะไม่ได้โกหกเอง แต่เรากำลังมีส่วนร่วมในการขยายความเท็จ ถ้าลูกหลานเชื่อแล้วไปทำตามจนเสียสุขภาพ ความปรารถนาดีของเราจะกลายเป็นบาปโดยไม่รู้ตัว ก่อนจะกดปุ่มส่งต่อหรือแชร์ ลองใช้สูตรนี้ดูไหมคะ ช้า ชัวร์ ช่วย ช้าก่อน หยุดคิดสักนิด ชัวร์หรือเปล่า ตรวจสอบข้อมูลจากหมอจริงๆ หรือยัง และช่วย ข้อมูลนี้ช่วยให้เขาดีขึ้น หรือทำให้เขาตื่นตระหนก แต่ดูเหมือนคำเตือนของป้าจะช้าไปนิดหนึ่ง เพราะเมื่อวานคุณวิมลเพิ่งส่งคลิปวิดีโอเรื่องภัยพิบัติโลกจะแตกไปในกลุ่มไลน์ครอบครัว แล้วโทรไปกำชับให้ลูกชายตุนอาหาร ผลที่ตามมาคือ ลูกชายโทรกลับมาด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด แม่ครับ เลิกส่งอะไรไร้สาระแบบนี้สักทีได้ไหม ผมทำงานยุ่งจะตายอยู่แล้ว ต้องมาคอยลบข้อความแม่เนี่ย ประโยคนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ คุณวิมลเล่าไปเช็ดน้ำตาไป ป้าผิดเหรอที่ป้าเป็นห่วง ความรักที่ขาดปัญญามักจบลงด้วยความเสียใจเสมอค่ะ ลูกชายอาจจะพูดแรงไปเพราะความเครียด แต่ส่วนหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เราไปล้ำเส้นพื้นที่ส่วนตัวของเขา เรากำลังยัดเยียดความห่วงใยในรูปแบบที่เขาไม่ต้องการ มารยาทในโลกออนไลน์สำคัญพอๆ กับมารยาทในโลกความจริง การส่งข้อความรัวๆ การส่งข่าวที่ไม่ได้กรอง เปรียบเหมือนการที่เราเดินไปเคาะประตูห้องเขาทุก 5 นาที เพื่อเอาขยะไปยื่นให้ แม้เราจะบอกว่ามันคือทองคำ แต่ถ้าเขาเห็นเป็นขยะ เขาก็ย่อมรำคาญใจ ป้าวารีรินน้ำเปล่าเย็นๆ ให้คุณวิมลดื่ม เพื่อดับความร้อนรุ่มในใจ คุณวิมลคะ เรามาลองปรับวิธีการสื่อสารกันใหม่ไหมคะ การสื่อสารที่ดีต้องประกอบด้วยวจีสุจริต 4 ประการ 1. ไม่พูดเท็จ คือไม่ส่งข่าวลวง 2. ไม่พูดส่อเสียด ไม่ส่งข้อความที่ทำให้คนแตกตื่นหรือเกลียดชังกัน 3. ไม่พูดคำหยาบ อันนี้คุณวิมลไม่ทำอยู่แล้ว แต่ข้อ 4 นี่สำคัญที่สุดค่ะ ไม่พูดเพ้อเจ้อ การส่งรูปสวัสดี 7 วัน 7 สี หรือข่าวที่หาต้นตอไม่ได้ ในมุมมองของคนรุ่นใหม่ มันเข้าข่ายการพูดเพ้อเจ้อ คือไร้สาระประโยชน์ ลองเปลี่ยนจากปริมาณมาเป็นคุณภาพดูไหมคะ แทนที่จะส่งรูปดอกไม้ที่ใครๆ ก็มี ลองเปลี่ยนเป็นถ่ายรูปกับข้าวที่เราทำเอง หรือพิมพ์ข้อความสั้นๆ จากใจเราเอง เช่น วันนี้แม่ทำแกงส้ม คิดถึงลูกนะ กินข้าวหรือยัง ข้อความที่ออกมาจากใจจริง ที่ไม่ใช่การคัดลอกและวาง มันมีพลังสัมผัสใจมากกว่ารูปกราฟิกสวยๆ นับร้อยรูปเสียอีก คุณวิมลนั่งนิ่ง ไตร่ตรองตามคำพูดของป้า แกเริ่มเห็นภาพแล้วว่า ที่ผ่านมาแกใช้เครื่องมือผิดวิธี แกใช้โทรศัพท์เพื่อเรียกร้องความสนใจมากกว่าเพื่อสื่อสารความรัก ป้าแนะนำเทคนิคเล็กๆ ให้แก ลองถามลูกดูสิคะ ว่าลูกสะดวกตอบเวลาไหน หรือถามเขาตรงๆ ว่า แม่ส่งข่าวแบบนี้ ลูกรำคาญไหม การเปิดใจคุยกันถึงกติกาการใช้สื่อออนไลน์ในครอบครัว จะช่วยลดช่องว่างระหว่างวัยได้มาก ลูกหลานเองถ้าได้ฟังอยู่ ก็อยากให้เข้าใจหัวอกคนแก่ขี้เหงาด้วยนะคะ ข้อความที่ท่านส่งมาอาจจะดูน่ารำคาญ แต่มันคือเสียงหัวใจที่บอกว่าท่านยังรักและยังรอคอย ถ้าท่านส่งข่าวลวงมา อย่าเพิ่งดุ อย่าเพิ่งว่า ให้ค่อยๆ อธิบาย หรือสอนท่านวิธีตรวจสอบข้อมูล เหมือนวันที่ท่านเคยสอนเราจับช้อน สอนเราผูกเชือกรองเท้า ด้วยความใจเย็น หลังจากวันนั้น คุณวิมลเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แกเลิกส่งรูปสวัสดีวันจันทร์แบบหว่านแห แต่หันมาส่งรูปดอกกล้วยไม้ที่แกปลูกเองกับมือไปให้ลูกสาวดู พร้อมข้อความว่า กล้วยไม้แม่บานแล้ว สวยเหมือนหนูเลย เชื่อไหมคะว่า ลูกสาวตอบกลับมาทันที สวยจังแม่ เดี๋ยววันหยุดหนูเข้าไปดูของจริงนะ แค่ประโยคเดียว หัวใจคนแก่ก็ฟูฟ่อง คุณวิมลค้นพบความลับแล้วว่า โลกออนไลน์มีไว้เพื่อเชื่อมต่อ ไม่ใช่มีไว้เพื่อยึดติด แกเริ่มวางโทรศัพท์ลง แล้วหันมาสนใจสิ่งรอบข้างมากขึ้น มานั่งคุยกับป้าที่ร้าน โดยไม่ก้มหน้ามองจอ มานั่งดูนกดูไม้ มาฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง แกพบว่า ความสุขที่แท้จริง สัมผัสได้ด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยนิ้วมือ วันนี้คุณวิมลเดินเข้ามาที่ร้าน ด้วยรอยยิ้มที่สดใสกว่าเดิม ในมือแกถือตะกร้าขนมใส่ไส้มาฝากป้า ส่วนโทรศัพท์นอนนิ่งอยู่ในกระเป๋าถือ ป้าวารี วันนี้ป้ามีความสุขจัง เมื่อเช้าไม่ได้จับมือถือเลย มัวแต่ห่อขนม นี่แหละค่ะ คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ชัยชนะเหนือเทคโนโลยี เราต้องเป็นนายของเครื่องมือ ไม่ใช่ให้เครื่องมือมาเป็นนายเรา สติคือกุญแจสำคัญในการท่องโลกออนไลน์ ก่อนจะพิมพ์ ก่อนจะส่ง ก่อนจะแชร์ ให้มีสติกำกับเสมอ ใช้เทคโนโลยีเพื่อกระชับความสัมพันธ์ ไม่ใช่เพื่อสร้างความรำคาญ และที่สำคัญ อย่าลืมว่า การเจอกันหน้าตา การได้กอดกัน การได้ยินเสียงหัวเราะกันจริงๆ ยังมีค่ามากกว่าสติกเกอร์ตัวการ์ตูนใดๆ ในโลกนี้ กาแฟแก้วนี้หมดลงแล้วค่ะ แต่ป้าหวังว่าเรื่องราวของคุณวิมลจะเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลได้อย่างรู้เท่าทัน และมีความสุข ขอให้ทุกท่านสนุกกับการเชื่อมต่อ แต่ไม่ลืมที่จะต่อติดกับใจตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้ ป้าวารีขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่เมื่อใจต้องการเพื่อนคุย สวัสดีค่ะ